ทุกคนคะวันนี้นะจะมาแก้หน้าอกแล้วค่ะผมเป็นครั้งแรกที่มีคนดูนมเราละเอียดขนาดนี้นะคะ สามียังไม่ดูละเอียดขนาดนี้เลย หลังจากที่ทำมา10เกือบ11ปีได้เวลาได้เลิกในการ มีนมใหม่ <laughs> จริงๆนะชอบนมคู่นี้นะมันเป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตของนัทเลยอะนมคู่นี้ก็เอาชื่อเสียงมาให้นัทเยอะนะเรียกได้ว่านมคู่นะเป็นแบบ นมคู่บุญเลยนะเอาว่าก็ว่าแต่ก็มีคนไม่ชอบนมคู่นี้ของนัทนะอันนี้เลือกมาเท่าที่แบบ นัทว่านัทอ่านไหวนะเพราะบางอันมันก็แรงจนแบบ นัทไม่ไหวจริงๆนมไม่เห็นห่างเลยออกจะชิด ชิดรักแร้ นมเป็นโควิดหรอต้องห่างกันขนาดนั้น ร่องนมหรือถนน6เลนถามจริงๆร่องนมเนี่ยมันคือร่องนมมันไม่ใช่ถนน6เลนถนน6เลนมันขนาดนี้เลยนะ นมทำคนละจังหวัดเหรอคะ นมเขางอนกันอยู่เลยห่างกัน อ่ะอันนี้เด็ดเลยอันนี้ถามแบบซื่อๆเลยนะคะรายได้เยอะขนาดนั้นทำไมไม่ไปแก้นมนี่เรื่องเร่งด่วนมากเลยนะถามแบบซื่อๆก็ตอบแบบซื่อๆเนาะ ตัวนัทอะไม่เคยรู้สึกเลยว่าเรื่องนมห่างเป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นเรื่องที่ต้องแก้เพราะถ้านัทเครียดกับมันจริงๆนะคงแบบ แก้ตั้งแต่แบบตอนทำเสร็จแล้วอะนมเรามันอยู่บนตัวเราอะ แต่ขอใช้คำน่ารักนะแบบมันแบบมันไปเป็นเรื่องของคุณได้ยังไงอะไรถ้ามองแบบโลกบวกๆนะอาจจะเข้าใจว่าแบบ เขาอาจจะเป็นห่วงแหละเพราะแบบเขาอาจจะมองว่าถ้านมชิดน่าจะสวยขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าเครียดเกินไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะเหตุผลหลักๆเลยนะที่วันนี้นะมาแก้หน้าอกเพราะนะรู้สึกว่ามัน10ปีกำลังเข้าปีที่11แล้วมันถึงเวลาที่นะจะต้องเปลี่ยนซิลิโคนแล้วนะคะเป็นเรื่องของสุขภาพการทำนมครั้งนี้เป็นการแบบทำนมคาดหวังนะทั้งตัวเองก็คาดหวังให้มันแบบเพื่อสุขภาพหรือคนในเน็ตก็คาดหวังว่ามันจะต้องชิดเหมือนเป็นนมแบบคู่ลุ้นอะคิดหนักนะว่าจะแก้ที่ไหนดีเพราะมันต้องออกมาแบบดีกว่าเดิมซึ่งหลังจากศึกษาอยู่นานนะคะนัทตัดสินใจทำที่โรงพยาบาลสมิติเวชค่ะพูดถึงสมิติเวชทุกคนก็ต้องรู้เนาะว่าเป็นโรงพยาบาลชั้นนำเลยเด่นเรื่องเทคโนโลยีมาตรฐานระดับสากลความปลอดภัยคุณภาพและนัทญาติเยอะ เพื่อนเยอะ และเรื่องแก้นมนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่มากคือทุกคนก็ตื่นเต้นเนาะไม่ใช่แค่คนในเน็ตเลยต้องหาที่ที่แบบมันมีห้องพักด้วยแล้วก็ได้ยินว่าที่สมิติเวชสาขาเยาวราชเนี่ยค่ะห้องพักเขาเวอร์มากก็เลยอ่ะที่นี่แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะว่านัทอยากจะผ่าตัดกับพี่หมอบัวด้วย เป็นหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องการทำหน้าอกมากไม่ใช่แค่การแบบเสริมหน้าอกนะแต่แกดังเรื่องการแก้หน้าอกและที่ทำให้นารู้จักพี่หมอบัวนะคะเพราะว่าแกดังมากในเคสแก้หน้าอกที่เป็นมะเร็งเต้านมให้แบบกลับมาสวยได้แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาไป consult กับพี่หมอแล้วเดี๋ยวไปปรึกษากันว่านมที่มันห่างจากเชียงใหม่ไปปัตตานีเนี่ยมันจะชิดกันเหมือนทำจังหวัดเดียวกันได้ไง พี่หมอบัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครับเป็นไงบ้าง
หนูถามจริงๆพี่หมอเคยเจอใครแบบหน้าอกห่างกว่าหนูไหม
อืม มีนะครับมี
<laughs>
คือความกว้างของกระดูกลำตัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กับขนาดซิลิโคนที่ใส่ไปเนี่ยมันต้องพอดีกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่ซิลิโคนที่ฐานแคบเนี่ยเหมือนกับเอาถ้วยน้ำจิ้มไปคว่ำอยู่บนหน้าอกอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่า
มันก็จะดูห่างนั้นแทนที่เราจะไปคว่ำถ้วยน้ำจิ้มเนี่ยเราจะต้องถ้วยข้าวต้มหรือจานข้าวอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ค่ะ กะละมังเลยได้ไหมคะรอบนี้
กระมังอาจจะใหญ่ไปใช่คืออันนี้
<laughs> เอาใหญ่ไปก็ไม่ดี
ใช่
อันนี้มันก็สวยดีมันก็แบบคล้อยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูอยากให้มันชิดกว่านี้ใหญ่กว่านี้
อือฮึ ครับ อือฮึ
จะได้มัดใจสามีได้
ทีนี้เราอาจจะเริ่มต้นด้วยเป็นคนเนื้อบาง เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องใช้เนื้อส่วนอื่นเข้ามาช่วย ซึ่งเรากำลังพูดถึงการดูดไขมันมาเติม
เช่น
ใช้ไขมันมาเหมือนเป็นตัว retouch ให้แบบความ
ค่ะ
smooth ความ balance มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แต่หนูศึกษามาค่ะวันนี้หนูอยากทำยี่ห้อโมติว่าค่ะ
นะครับ โอเค
เอารุ่นที่แบบมันมีฝังชิปแบบพี่หมอมันเวอร์ดี
อืม โอเค
<laughs> แล้วหนูถามจริงฝังชิปมันฝังไปทำไมนะคะ
อ่า ได้ครับนี่ให้ดูการที่มีชิปเนี่ยข้อดีคือเราสามารถตรวจสอบได้อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Q reading นะครับพอผ่านเงี้ยปุ๊บบอกเลยว่าโค้ดอะไร
ค่ะ โอ้ อ๋อแล้วชิปมันมาอยู่ตรงไหนอ๋อนี่
ใช่ อยู่ข้างล่างใช่
อ๋อ
นะครับ
แล้วนี่หนูได้ด้วยไหมคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไม่ใช่
อ๋อหนูเอากลับไปแบบ แล้วสมมติอยู่ในตัวคนมันตืดปะคะ
เอ้า เช็คได้ตึ๊ดเหมือนกันใช่ใช่
จริงเหรอพี่หมอ โอ้ยงั้นเดี๋ยวตอนทำเสร็จหนูขอแบบ
นะครับ สมมุติ3ปี5ปีข้างหน้าเกิดคุณนัทจำไม่ได้ละไม่เป็นไรเราก็หยิบตัวเนี้ยมาอ่านโค้ดปุ๊บมันก็จะขึ้น serial number รุ่นนี้กี่
อุ๊ย
cc ผิวแบบไหนทรงแบบไหน
หนูจำไม่ได้แล้วว่าของที่อยู่ในตัวหนูเป็นรุ่นไหนเพราะหนูทำตั้งแต่เด็กมาก
จริงมาก อ๋อ ไม่
เดี๋ยววันนี้ผ่าเสร็จเอาให้หนูดูได้เลยนะคะหรือพี่หมอปลุกหนูขึ้นมาดูก่อน
อ่าฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูใช่ อันนั้นคงไม่ได้
<laughs>
วันนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องเพิ่มความกว้างของฐานซิลิโคนให้กว้างขึ้นแล้วก็เลาะตำแหน่งโครงเต้านมให้เข้ามาข้างในมากขึ้นเนาะจริงสองข้างนี้มีความไม่สมดุลนิดหน่อยข้างนี้จะชิดกว่าด้านนี้จะห่างกว่าหน่อยนึง
ค่ะ
อันที่3อย่างที่บอกเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดว่าใช้ไขมันได้นิดหน่อยมาเติ
มีให้เยอะเลยค่ะ ขาใหญ่
มได้จากจุดนี้ จนถึงจุดนี้ นี่คือความกว้างสุดของซิลิโคนที่ใส่ได้
อืม
นั้นเวลามาบอกหมอแบบหนูขอใหญ่สุดคำว่าใหญ่สุดก็คือว่าฐานตรงนี้กว้างสุด
อืมน่าจะประมาณเท่าไหร่คะพี่หมอ 800 ซีซี
นะครับ ถ้าใหญ่สุดๆนะ ได้อยู่แล้ว
อุ้ยพี่หมอเมาว่าแม่ เป็นครั้งแรกที่มีคนดูนมเราละเอียดขนาดนี้นะคะ
ได้
สามียังไม่ดูละเอียดขนาดนี้เลย เดี๋ยวพี่หมอกำลังจะให้นัทลองไซส์นะคะว่าเวลาเราใส่ไซส์ต่างๆจะเป็นไงซึ่งของเดิมนั้นมีอยู่ที่300เดี๋ยวเราก็จะแบบลองเพิ่มเข้าไป ค่ะอยากลองใส่ใหญ่สุดอะค่ะพี่หมอ
เดี๋ยวเราก็ add size
ใหญ่กว่าอู้
ได้
ใหญ่มากเหมือนเนื้ออกไก่
เออ
ก็ call me Kim Kardashian ทุกคนพอนมใหญ่อ่ะมัน character เปลี่ยนเลยอ่ะน่าดูเป็นคนแบบ ว่าไงคะ เสียงมันเปลี่ยนเลยพี่หมอโหพี่หมอว่า work ไหมคะ
600น่าจะใหญ่ไป ก็ถ้าแนะนำอาจจะเป็นไม่380ก็425
425ค่ะ
425โอเค ดูเข้ากับตัวมากกว่าเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ 600กว่านั้นดูเวอร์ไป
ค่ะ เมื่อกี้มันจะบลื้มไปหน่อยค่ะพี่หมอแต่อันนี้มันเป็นแบบโอ้
ใช่
ว้าว
ใช่ใช่หรือเจ้า475ไปเลย
โอ้ my god mom ไปพี่หมอ
ไม่เอานะ
475
เอานะเอานะโอเคนะ
เอาค่ะ
ค่ะขออนุญาตแจ้งราคานะคะที่คุยกับคุณหมอวิษณุไปนะคะอาจารย์ประเมินผ่าตัดนะคะเป็น revision breast augmentation with capsulectomy นะคะ under general anesthesia นะคะนอน
อีกรอบได้ไหม หนูแกล้งเล่นเห็นมันยาวอ่ะ
ราคาทั้งหมดอยู่ที่ 355,000 บาทนะคะนอนโรงพยาบาล2คืน
อ๋อไม่มีตังค์จ่ายกลับบ้านก่อนนะคะ อุ้ยตอนนี้เรากำลังจะไปห้องพักนะคะคือทางเดินจะไปห้องพักก็คือเวอร์มาก โอ้โหห้องใหญ่มากโอ๊ยอันนี้ตู้อะไร โอ๊ย เวะ ตกใจหมด
ต้องการอะไรพี่นัท
แล้วเราเข้าไปในตู้ทำไม
แอร์มันเย็นหนูก็ต้องหลบในนี้มันอุ่น
ห้องเลิศไหม
ยิ่งกว่าโรงแรมเดี๋ยวพาไปดู
เอ้าวิหายไปไหนอะ
นะ พี่นานี้
วิมีห้อง ว้ายมีห้อง
อันนี้เร็วพี่นัท
อะไรเนี่ย
อย่าเบียดอาม่า
เมื่ออย่าเบียดอาม่า หิวน้ำอ่ะขอน้ำหน่อย
อยู่น้ำเจียเหเอียง
อะไรอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรมาก
ขาวกวาง
เอาเราไปเอามาจากไหนอ่ะ
ต้มตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่บ้านต้ม
เหล็กเอี้ยงนี่แบบแก้ร้อนใน คือถ้าในร่างกายเราอะสมบูรณ์ ไม่ร้อนในไม่อะไรแผลจะหายง่าย
หน้าไม่อร่อยเลยอ่ะหมดแล้วแต่พอแล้ว
อ้าวมีอีกขวดนึง
กินอีก
คืนนี้ก็กินได้
หมดแล้ว มาเอามาอีกขวดนึงโอ๊ยพอแล้วสองขวดก็พอแล้ว
กินเยอะๆมันแพงนะ
อ้าวนะอย่าลืมมาโรงพยาบาลเราต้องมีพวงมาลัยไหว้
อ๋อ
เจ้าที่ด้วยลูก
มา
ไว้ที่หัวเตียง
เริ่มเลย
ลูก
ทำอะไร
ว่ามา
วายเตียง
ไหว้เตียง อันนั้นได้เฮียดแม่นาได้เจียอุกหนอซาแม่
ไหลเจ้าอุกหนอซาแม่
แล้วถ้าที่นี่เขามีฝรั่งด้วยอ่ะ
ไม่มีอ่ะว่า พูดไม่เป็น
การผ่าตัดครั้งนี้นะคะคือนัทไม่ได้บอกใครเลยเพราะนัทรู้สึกว่าแบบวุ่นวายคนต้องมาหาหรืออะไรก็อยากแบบเงียบๆแล้วก็แบบปวดเลย
อ่ะตอนหนูบอกพวกอีวิไปแล้ว
ฮะ กำลังใจไงพี่นัท แก๊งเรามันปัง
ห้องไหนเนี่ย
ห้อง401
ข้างหน้า Hi ซีเตอร์
พี่ไหนดูตรงนี้ พี่นัทดีใจด้วยนะ
ดีใจด้วยเอ้ยเขารับของหนักไหมยัง
ว่าพรุ่งนี้อ้าวมาพรุ่งนี้ เป็นอะไร เอางี้ก็หลอกคิดกันว่าฉันจะผ่านมเปลี่ยนนมใหม่อะ
เป็นฉันนะฉันเอาออกอยู่แล้วเพราะแก่ไปเราต้องเท่าพอเราเริ่มเท่าอ่ะจะบอกผู้ชายเอาออกดีกว่าไม่ต้องใส่ทำอะไรเลย
นมหล่อนอ่ะไม่ได้มีปัญหาเพราะนมคู่นี้มันก็พาผัวมาให้ได้แล้วอีกอย่างนึงก็ไม่รู้จะแก้ทำไมถ้าต้องหาผัวเรื่อยๆแบบกูเนี่ยเปลี่ยนทุกซีซั่นแต่ว่าไปอย่าง
ไม่ต้องแก้หรอกหรือว่าแกกลับมาเป็นเกย์เหอะพี่นัท
มันเป็นเทรนอะ
เกย์มันสบายตัว
เออ
มันไม่เหนื่อยด้วย
ทำไม
แล้วเต้นมันไม่ต้องใช้เอวมันทำแค่นี้เอาโซดาราดเอา
แล้วเป็นกระเทย
กระเทยมันต้องปื๊บปื๊บ
มันหลาย step
โอ้ยกำลังใจอยู่นอนเฝ้ากูใช่ไหม
พอดีมาตอกลงหมูมาหาก๋วยจับกิน
กูจอง
จะกลับแล้ว
กูบอกแล้วแกงเรามันเหี้ยค่ะ
ฮะ
อ้าว
อะไรนะ
บอกว่าแกงเรามันปัง Morning ฮะเช้านี้ก็ถึงเวลา ไปผ่าแล้ว งงตัวเองว่าแบบเอ๊ะนี่กูมาผ่าตัดจริงๆวะเนี่ยคือมีความรู้สึกว่าไม่ได้ตื่นเต้นไม่กลัวอะไรเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหลับสบายเพราะว่ามี คนมาเฝ้า ถามจริงๆชอบผู้หญิงนมใหญ่หรือนมเล็ก
ชอบนมใหญ่ ชอบ700
โอ้โหแล้วถ้านมใหญ่ๆแล้วมีผู้ชายคนอื่นมาจีบอ่ะ
ฉันจะดึงเข็มเธอออกมาเดี๋ยวนี้
10:05นะคะเดี๋ยว นัทจะได้ผ่าตัดตอน 10:30 ตอนนี้ก็เริ่มมือเย็นๆนะเริ่มแบบ เชี่ยกำลังจะผ่าตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เริ่มแบบขำไม่ค่อยออกนิดๆ อุ้ยไปแล้วเหรอพี่หมอ โอ้ยเจ็บมาก โอ้ย นมชิดหรือเปล่า